ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพู่อยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะทุกคน แล้วก็พู่กำลังจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าจะพาแม่ไปเดินป่าที่ฮาคุบะ แล้วก็คามิโคจินะคะ ก็พาแม่ไปดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติที่เทือกเขาเจแปนแอลป์สักหน่อยค่ะ หลังจากที่เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ พู่พาแม่ไปเดินป่าที่สวิตเซอร์แลนด์ ไปชมเทือกเขาเซอร์แมทนะคะ ไปชมสวิสแอลป์แล้ว รอบนี้ก็อยากจะรู้ว่าบรรยากาศที่เจแปนแอลป์เป็นยังไง เลยเป็นที่มาของทริปนี้นะคะทุกคน โดยครั้งนี้นะคะ พู่จะบินไปลงที่สนามบินนาริตะณกรุง Tokyo ประเทศญี่ปุ่นค่ะ แต่ว่าขากลับนะคะ จะกลับจากทาง โอซาก้าสนามบินคันไซค่ะทุกคน โดยครั้งนี้นะคะ พู่ได้ค่าตั๋วเครื่องบินเฉพาะขาไปนะคะของ Air Asia ในราคาประมาณ 6,900 บาทค่ะทุกคน ก็คือพูดง่ายราคาถัวเฉลี่ย 2 คนนะคะ ราคาถัวเฉลี่ย 2 คน เอ้ย ราคาถัวเฉลี่ยต่อคนก็ตกคนละประมาณ 6,900 กว่าบาทเองค่ะ โดยนะคะ พู่ก็คือซื้อน้ำหนักโหลดกระเป๋าให้แม่ก็คือโหลดใต้ท้องเครื่อง 20 กิโลค่ะ แต่ว่าพู่นะคะ ซื้อเป็น carry on ค่ะ carry on ก็คือจะได้กระเป๋า 2 ใบอย่างนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ ก็คือได้ 14 กิโลค่ะ โดยกระเป๋าใบใหญ่ของเราอย่างใบเนี้ยข้างหลังอะไม่เกิน 10 กิโลนะคะ ทุกคนประมาณนั้น แต่ว่าใบหลังของพู่ใบเนี้ยรอบเนี้ยเอาของไปน้อยมาก ก็คือหนักประมาณ 6.9 กิโล ส่วนใบเนี้ยก็มีแต่กล้องอย่างเดียว โอเคค่ะ ก็ เพิ่งรับกระเป๋าบินมาจาก พิโลกนะคะ ตอนนี้ก็คืองั้นเดี๋ยวไปแลกเงินเยนไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ Air Asia กันดีกว่านะคะทุกคน Let's go <laughs> คุณดูคุณนายแม่ <laughs> โอเคค่ะ ก็เช็คกับเคาน์เตอร์แล้วนะคะ ก็สามารถเช็คอินได้ที่เคาน์เตอร์ 5 กับเคาน์เตอร์ 6 นะนี่คุณนายแม่นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์กันนะคะ อ้าว ขอโทษนะคะ ไปญี่ปุ่นนาริตะยังไม่เปิดเหรอคะ
เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตรงไหนอะจ๊ะ
เดี๋ยว
56 ได้เลยใช่ไหมคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ จ้าไปเช็คอินกันดีกว่านะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องเปิดช่อง VIP ให้เลย มานี่ มานี่ เอาแม่งงอะไร <laughs> เดี๋ยวรอเช็คอินกันก่อนค่ะ นี่นะคะ ฮะ โอ้ น้องบริการน่ารักมากเลยจ้ะ ประมาณนี้นะคะ มาก่อน 3 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าบินตอน 5 ทุ่ม 55 นะคะ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะค่ะ โอ้ ขอบพระคุณค่ะ เช็คอินกันก่อนนะคะ เย้ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ boarding pass มาแล้วนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ค่ะ บินเป็นเครื่อง XJ นะคะ ลำใหญ่ค่ะทุกคน แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่ามันไม่ใช่ bus gate เหมือนตอนที่พู่บินไปที่กวางโจวที่ จีนตอนช่วงสงกรานต์แล้วนะคะทุกคนแล้วก็รอบนี้โชคดีมากเลยเนี่ยกระเป๋าใบนี้ของแม่เนาะ แล้วก็กระเป๋าใบหลังของผู้คือของผู้ซื้อเป็น Extra Carry On แต่เขาบอกว่าในกรณีของเรานะคะที่ถ้าเป็น Booking เดียวกันเนี้ยสามารถถัวเฉลี่ยน้ำหนักกี่ใบก็ได้ภายใน 20 กิโลค่ะแล้วก็คือเจ้าหน้าที่บริการประทับใจมากเลยค่ะเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ Air Asia โอเคค่ะเดี๋ยวไปโหลดกระเป๋ากันค่ะแม่เอากระเป๋าให้น้องโอเคค่ะเดี๋ยวโหลดกระเป๋ากันก่อนนะคะสรุปว่าอีฉันก็เลยไม่ต้อง Extra Carry On แบกขึ้นเครื่องอะค่ะได้โหลดลงใต้เครื่องกับคุณแม่นะคะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะก็ตอนที่เราสแกนกระเป๋านะคะเอากระเป๋าโหลดนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรอจนกระเป๋าผ่านจุดรางสแกนกระเป๋านะคะเมื่อกี้ก็เลยคุยกับเจ้าหน้าที่ว่าเอ้าแล้วจะรู้ได้ไงว่ากระเป๋าเราผ่านเขาก็บอกว่าอ๋อผมสังเกตจากไฟครับถ้าไฟดับก็คือกระเป๋าอะเราผ่านเรียบร้อยไม่มีปัญหาผู้ก็เลยบอกว่าพอดีอะตอนผู้กลับจากจีนน่ะผู้เคยเอาแบต GoPro อะ ติดไว้ในกระเป๋าที่มันโหลดลงใต้เครื่องแล้วสรุปว่าทางจีนน่ะเขาก็ดึงแบตหรือกระเป๋าเราดึงแบต GoPro ออกตอนผู้รับกระเป๋าที่ไทยผู้ก็แบบเฮ้ยทำไมกระเป๋าเราโดนรื้อเชื่องผูกไม่เหมือนเดิมทางการจีนประเทศจีนน่ะเขาจะมีกระดาษ A4 เขียนทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษว่าเนื่องจากกระเป๋าเรามีแบตเตอรี่ลิเธียมอยู่เขาก็เลยเอาออกอันนี้ผู้เข้าใจเพราะว่าผู้เผลอลืมเอง ติดแบต GoPro ไว้ในกระเป๋าใต้ท้องเครื่องค่ะแต่เขาบอกว่าเมื่อกี้เจ้าหน้าที่คุยเจ้าหน้าที่บอกว่าแต่ถ้าประเทศไทยอ่ะไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนคือกฎระเบียบของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นกระเป๋าที่โหลดลงใต้ท้องเครื่องเราอย่าลืมเผลอเอาแบตเตอรี่ใดๆถ่านอะไรอย่างเงี้ยโหลดลงไปนะคะให้เอาใส่กระเป๋าแบบนี้ อย่างเงี้ย หรือกระเป๋าอย่างนี้แบบคุณนายแม่อย่างนี้นี่เอาขึ้นเครื่องเนาะ power bank ด้วยทุกอย่างโอเคค่ะเพราะฉะนั้นโอเคเราออกมา <laughs> เคาน์เตอร์เช็คอินอยู่ข้างหลัง56เนาะออกมาเสร็จปุ๊บนี่ก็ค่ะก็จะถึงผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศแล้วนะคะนี่ค่ะของเราตอนนี้ก็เวลา 3 ทุ่มนะคะแต่เราบิน XJ 600ค่ะออกเครื่องจะออกตอน 5 ทุ่ม 55 นาทีนะคะแล้วก็ไปถึงที่ นาริตะกรุง Tokyo ประเทศญี่ปุ่นตอน 8 โมงเช้าค่ะทุกคนใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง 5 นาทีนะคะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวเราไปผ่านตม.ที่ช่องหนังสือเดินทางไทยกันดีกว่านะคะ Let's go แม่หันหน้าหน่อยขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งสองคนนะคะรอบนี้บ๊ายบายพอไหมคะรอบนี้ <laughs> ยิ้มอย่างเดียวจ้ะคนบอกง่วงแย่แล้วคนเนี้ย <laughs> เย่และแล้วก็ได้เวลา boarding แล้วนะคะทุกคนก็ boarding 5 ทุ่ม 15 นาทีตรงเวลาเป๊ะค่ะ ก็ผ่านเข้ามาละเรียบร้อย คือคนเยอะแต่เจ้าหน้าที่บริหารจัดการดีมากค่ะ ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศบนเครื่อง XJ620 นะคะ แล้วก็ Air Asia นะคะ รอบนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือถ้าใครบินโซน Business นะคะ ก็จะมีประตูให้เข้าทางโซนข้างหน้าค่ะ เหมือนตอนที่เราไปบิน Z1 ที่สุวรรณภูมินะคะนี่ อันนี้เป็น Business Class นะคะสวัสดีค่ะ ส่วนเรา Economy ค่ะ จะต้องมาเข้าทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศบนเครื่องกันค่ะทุกคน คนนี้พร้อมนอนยังจ๊ะ พร้อมนอนยัง ง่วงกันแย่แล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนเครื่องกันค่ะ เราได้ที่นั่ง 46 FD กันค่ะ Let's go บรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ
シートベルトはお外しのままお待ちください。
นี่ที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ 3 3 3จ้ะ
この間、電気・電子機器の使用は禁止されております。
แล้วตอนเราเข้ามา ก่อนนะคะ เดาว่าเราน่าจะนั่งโซนสุดท้ายค่ะ เราเลยถึงได้เข้าก่อนนะคะแหมเริ่มง่วงกันแย่แล้วเมื่อกี้นั่งรอก็ง่วงกับคุณนายแม่ แล้วแม่ก็แบบประทับใจนะ ตอนที่แบบลงบัสเกตจากพิโลกอะมีน้องคอยช่วยแม่ขึ้นลงแม่บอกโอ๊ยประทับใจมาก โอเค ใกล้ถึงละ อันนี้34ละ อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอเขายกกระเป๋าก่อน โอเคของเราสวัสดีค่ะ ของเรา 46 D Dog นะจ๊ะ เฮ้ยฮัลโหล โอเค ใกล้ถึงแล้วจ้ะ 44 45 อุ้ย และโซนนี้ดีมากทุกคน เป็นที่นั่งแบบ 2 3 2 นะจ๊ะ แล้วเราได้ที่นั่ง 46 เป็นที่นั่ง 2 คนจ้า นี่เป็นที่นั่ง 2 คน แม่ได้ที่นั่ง 2 คน ตื่นเต้น นี่ไง40เฮ้ย ไม่ใช่ 46 AC ไม่ใช่ของเรา ของเราเป็นนี้ FD ฝั่งนี้ โอเค เชิญนั่งจ้ะ เดี๋ยววางของกันก่อน แม่เอากระเป๋าไว้ข้างบนเปล่า เดี๋ยวเก็บของกันนะคะ เครื่องบินลำนี้นะคะ เหมือนเพดานนะจะสูงค่ะ สูงกว่าตอนที่ว่าตอนนั้นที่พาแม่ไปเที่ยวที่ซิดนีย์ที่ออสเตรเลียนะคะทุกคน แล้วแบบลำมันดูแบบโปร่งๆโล่งๆสบายค่ะทุกคน นี่บรรยากาศก็จะแบบนี่ชิลๆ ตอนนี้รอเวลา 5 ทุ่ม 55 นาทีนะคะ ก่อนที่เครื่องจะออกค่ะ บรรยากาศข้างใน แล้วก็ผู้สูง 160 นะคะ นี่หัวเข่าอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเหลือมือประมาณเท่านี้ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะมีช่องวางตรงกลางอย่างเงี้ย เห็นป่ะปกติกระเป๋าเราจะสามารถวางตรงกลางได้แต่มันมีเหล็กอยู่ ก็เลยต้องวางเอียงไปทางแม่นิดนึง <laughs> ถ้ามาคนเดียวก็อาจจะต้องวางตรงช่องนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็รอบเนี้ยเราไม่ได้สั่งอาหารค่ะทุกคนก็เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้ก่อนถึงที่ Tokyo สนามบินนาริตะ เราค่อยสั่งอาหารตอนนั้นค่อยดูกันตอนนั้นนะคะ ว่าอาหารเช้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ขอ พักผ่อนก่อนนอน 6 ชั่วโมงยาวๆไปนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ แน่นอนกัน เดี๋ยวเธอจะเอาผ้าห่มไม่ใช่เหรอ ดูนี่หมอนพร้อม เดี๋ยวรอบนี้นะคะ ตอนไปบินไป Air Asia ไปที่กวางโจวเนาะเห็นคนจีนสั่งผ้าห่มกันเยอะเช่าผ้าห่มก็เลยว่าเดี๋ยวรอบนี้จะลองเช่าผ้าห่มด้วยผืนละน่าจะ100 บาท เดี๋ยวรอดูนะคะ เย้และแล้วก็ได้แล้วนะคะผ้าห่มผืนละ150 บาทค่ะบอกแอร์ไว้แล้วแอร์ก็เดินเอามาให้เลยค่ะก็คือจ่ายเป็นเงินสดได้เลยนะคะแล้วก็แอร์บอกว่าก่อนที่เครื่องจะ landing ครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะมาเก็บผ้าห่มค่ะนี่ประมาณนี้ยังไงคืนนี้ต้องนอนหลับค่ะทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ6 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนก่อนเครื่อง landing 2 ชั่วโมงนะคะว่าเราจะสั่งอาหารเช้าอะไรทานกันค่ะ แม่บ๊ายบายฝันดี
ท่านผู้มีเกียรติครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน
พามารีวิว
皆様にご案内いたします。
ห้องน้ำ Air Asia นะคะ
ただいまシートベルト着用帯は消えましたが、
ห้องน้ำนี่กว้างมากค่ะทุกคนเข้ามานะคะสะอาดสะอ้านเลย
安全のため、座席ではシートベルトをお締めください。
เนี่ยก็จะมีโถส้วมเป็นแบบ flush นะคะแล้วก็มีสบู่ให้ด้วยทิชชู่พร้อมน้ำร้อนน้ำเย็นเลือกได้สบายนะคะทิชชู่ก็มีให้ตรงนี้
本日、プレミアムバックベッド、クワイエット内のホットシート、クワイエット内のスタンダーシートも
แล้วก็มีตรงนี้ค่ะแล้วก็ ถังขยะนะจ๊ะ กว้างมากค่ะทุกคน
空席がございます。アップグレードをご希望のお客様。
แล้วก็ก่อนเครื่องลงมา2 ชั่วโมงนะคะแอร์ก็จะเข็นรถมาถามว่ารับอะไรดีคะแล้วก็อาหารมื้อเช้าของเราค่ะนี่มาม่าต้มยำกุ้งร้อนๆนะคะอันนี้80นะคะราคาที่สูงแล้วก็สไปซ์80ซะส่วนแม่ฉันก็กิน ข้าวมันไก่ย่างนะจ๊ะไหนเปิดหน่อยสิ โอ้ขอดูหน่อยจ้ะหน้าตาข้าวมันไก่ย่างนะจ๊ะ นี่โอ้โหสวยงามกับอันนี้เพิ่ม50 บาทเป็น ลาเต้มะพร้าวนะจ๊ะเดี๋ยว ทานอาหารเช้ากันก่อนค่ะทุกคนโอ้ยหน้ามืด <laughs> เย้และแล้วก็ถึงสนามบินนาริตะที่กรุง Tokyo ประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะทุกคนก็คือขาออกจากเมืองไทยก็ delay ไป 20 นาทีนะคะแล้วก็ตอนถึงที่สนามบินนาริตะก็ delay ไปประมาณ 35 นาทีค่ะประมาณนั้นก็โอเคนะคะเครื่องบินลำใหญ่ คือที่นั่งนี่สะดวกสบายมากเลยโดยเฉพาะตรงที่รอง ตรงหัวอะค่ะคือนอนสบายมากเลยค่ะทุกคนโอเคอันนี้น่าสว่างละก็คือ ส่วนอาหารผู้ไม่ได้สั่งมาเนาะอาหารก็คือสั่งบนเครื่องผู้กินเป็นมาม่าครับก็คืออิ่มอร่อยเพราะว่ามันก็คือกินบนเครื่องก่อนที่จะถึงที่ Tokyo เนี่ย2 ชั่วโมงก็คือพอมาถึงปุ๊บจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินนะคะแล้วก็ อีกอย่างก็คือเจ้าหน้าที่ตั้งแต่เคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยก็บริการประทับใจอย่างพู่ซื้อ carry-on 14 กิโลเขาบอกว่าอ๋อไม่ต้องเอากระเป๋าเป้ carry-on ขึ้นไปก็ได้ ก็คือในกรณีที่พู่ซื้อ boarding เดียวกับคุณแม่ค่ะ ก็คือสามารถแชร์น้ำหนักกันได้ ก็คือกี่ใบก็ได้ ก็คือสรุป 2 คนแม่เป็นกระเป๋าลาก พู่เป้รวมกันก็คือ 20 นิ้ว เอ้ย 20 กิโลก็คือได้สบายไม่มีปัญหา แล้วก็พอขึ้นมาบนเครื่องแอร์ก็บริการดี พอแม่ก่อนแอร์บริการดีประทับใจเนาะพอขึ้นปุ๊บพู่ก็บอกว่าขอผ้าห่มหน่อยค่ะขอเช่าผ้าห่มก็คือเช่าผืนละประมาณ 150 บาท ก็คือเช่ามา2ผืนก็คือหลับสบายเลยพอเช่าผ้าห่มแล้วคือนอนสบายมากไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ หลับสบายไหมเมื่อคืนแม่ ฮะหลับสบายไหม ไม่สบายเท่า full service ใช่ไหมแต่ไม่เป็นไร มันก็นอนได้เหมือนกันแหละแต่คือพอแก่ตัวมารู้เลยว่า นอนกลางคืนบนเครื่องหรือบนรถเมล์รถทัวร์จะนอนไม่ง่ายเหมือนตอนเด็กๆเมื่อก่อนตอนเด็กๆนะโอ้ขึ้นรถทัวร์นะพิโลกยานยนต์จากพิโลกมากรุงเทพนะหลับปื้อเลย แต่พอโตมาก็คือจะหลับลำบากนิดนึงแล้วก็ส่วนห้องน้ำนะคะ พู่เป็นคนเข้าห้องน้ำบ่อย ก็จะขอที่นั่งริมทางเดิน แต่ความจริงมันเป็นที่นั่งแบบ auto select อยู่แล้วเลือกอัตโนมัติให้เรา ก็คือ ห้องน้ำสะอาดตลอดการเดินทางค่ะ ไม่เหมือนตอนเที่ยวบินตอนที่ตอนนั้นปีใหม่ที่นั่งจากสนามบิน ที่ตอนนั้นสุวรรณภูมิไปนิวชิโตเซกแอร์พอร์ตที่ซัปโปโรตอนนั้นอะ ห้องน้ำขาไปอะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่แต่ขากลับจากซัปโปโรมาที่สุวรรณภูมิมันสะอาดแต่คราวนี้สะอาดตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทางเลยค่ะโอเคประมาณนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ สายการบินดอนเมืองสายการบิน low cost นะคะสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ บินแป๊บเดียว 6 ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะทุกคน โอเคนะคะ ใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวพู่ไปผ่านตม.แล้วก็รับกระเป๋าไปก่อนนะคะ ลากันไปด้วยบรรยากาศที่สนามบินนาริตะค่ะบ๊ายบายแม่โบกมือเนี่ย บ๊ายบาย
ถ่ายรูปให้หน่อยด้านหลัง
ได้ มาเข้ากล้อง อุ้ยน้ำมืดต้องฝั่งนี้